คำถวายน้ำพระบนหิ้งพระ พร้อมคำอธิษฐานและคำกล่าวลา การถวายน้ำสะอาดต่อหน้าพระพุทธรูปทุกวัน ควรทำทุกวัน เพราะเป็นบุญใหญ่ ได้อานิสงส์มาก เงินทองไม่ติดขัด จะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัว เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต พึงตั้งจิตถวายน้ำด้วยความศรัทธา และทำด้วยความอ่อนน้อม เปรียบประดุจว่าพระพุทธองค์ ทรงประทับอยู่ต่อหน้าเราเสมอ วิธีการปฏิบัติถวายน้ำพระบนหิ้งพระที่บ้าน หนึ่ง เตรียมแก้วน้ำขนาดพอดี ไม่ใหญ่จนเกินไป หรือเล็กเกินไป สอง เตรียมน้ำดื่ม หากบ้านของท่านดื่มน้ำขวด ควรใช้น้ำขวดที่ยังไม่ได้นำมาดื่ม หรือเป็นน้ำจากเครื่องกรองน้ำโดยตรง สาม ควรใส่น้ำให้เต็มแก้ว หรือปริมปริมแก้ว ไม่ต้องล้นแก้ว ไม่ต้องปิดฝาแก้วน้ำตอนถวาย สี่ ควรถวายน้ำพระทุกวัน ช่วงเวลาใดก็ได้ ตามที่เราสะดวก คนส่วนมากนิยมถวายช่วงเช้าก่อนเที่ยง แต่ถ้าไม่สะดวกที่จะเปลี่ยนทุกวัน ควรเปลี่ยนน้ำและถวายน้ำทุกวันพระ การเปลี่ยนแก้วน้ำบนหิ้งพระทุกวัน นอกจากจะได้อานิสงส์มากแล้ว เรายังได้มีเวลาดูแลหิ้งพระ และได้ทำความสะอาดหิ้งพระไปด้วย ห้า การจับแก้วน้ำถวาย ควรจับแก้วน้ำด้วยสองมือ ยกขึ้นสูงเหนือศีรษะเล็กน้อย และกล่าวคำถวาย และคำอธิษฐานดังนี้ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหะตาทีหิ นะวะคุเนหิ สะมันนาคาตัสสะ สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังอุทกังเทมิ ข้าพเจ้า ขอน้อมถวายน้ำดื่มนี้ แด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มีคุณเก้าประการ และมีความเป็นพระอรหันต์ เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอพระองค์โปรดรับน้ำดื่มนี้ ของข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ เวลาที่เราจะเปลี่ยนน้ำบนหิ้งพระ จะต้องกล่าวบทลาด้วย คำกล่าวลาน้ำบนหิ้งพระ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เสสังมังคลายาจามิ น้ำเก่าที่ถวายเสร็จแล้ว ลามาแล้ว ไม่ควรนำมาดื่ม ควรนำน้ำนั้นไปรดน้ำต้นไม้ หรือนำไปกรวดน้ำเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล อย่างไรก็ตาม ถึงเราจะเปลี่ยนน้ำบนหิ้งพระทุกวัน ก็อย่าลืมที่จะปฏิบัติบูชา สวดมนต์เป็นประจำทุกวัน ทำสมาธิ และแผ่เมตตาด้วย เพื่อกุศลผลบุญจะได้หนุนนำให้เรา มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ขออนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านด้วยนะคะ